เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยนะครับเพราะผม FC เทซ่านะครับในเกม FIFA Online4 กันอีกเช่นเคยครับผมนี้จะมาทำทีมอะไรนั้นก็ติดตามชมกันได้อีกเช่นเคยเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ไปติดตามนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคเริ่มกันเลยเอาละฮะและนี่คือทีมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมวิ่งเร็ว full team นั่นเองฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะ FP ไม่เกิน 18 นะครับผมเนื่องจากว่าพอเรามาคำนวณแล้วเนี่ย 18คูณ11 จะได้ 198 นะครับผมซึ่งไม่เกิน 200 นะฮะถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่เกินมาจาก 18 เนี่ยพอคูณกันแล้วมันก็จะได้ FP เกิน 200 นะครับผมทำให้ไม่สามารถจัดทีมได้นะครับผมโอเคฮะเราไม่รอช้าไปดูผู้เล่น 11 ตัวจริงก่อนเลยเริ่มจากผู้รักษาประตูครับผมเป็นด้านของโจฮาร์ทฮะซึ่ง stat ความเร็วโจฮาร์ทนั้นมีถึง 82 กันเลยทีเดียวฮะโอ้โหเอามาเป็นมุมนิดแน่นอนมาดูตำแหน่งแบ็คขวาบ้างผมเป็นร่างของคายวอลเกอร์ฮะจากแมนซิตี้คายวอลเกอร์นะผมมีความเร็วถึง 109 เลยทีเดียวโอ้โหในส่วนของเซนเตอร์แบ็คครับผมเริ่มจากฝั่งขวาครับผมเป็นทางด้านของฟราเฟลวารานฮะด้วยความเร็วถึง 103 กันเลยทีเดียวแล้วก็เซนเตอร์แบ็คอีกตัวนะผมเป็นทางด้านของลูคาเฮอร์นันเดสฮะด้วยความเร็วถึง 109 กันเลยทีเดียวฮะโอ้โหเท่ากับแบ็คขวาเราเลยนะส่วนแบ็คซ้ายวันนี้ครับผมเราเลือกเป็นทางด้านของอัลฟอนโซเดวี่ฮะด้วยความเร็วถึง 110 กันเลยทีเดียวโอ้โหแผงหลังนี่นึกว่ากองหน้าเลยนะตำแหน่งกองกลางตัวรับกันบ้างครับผมเป็นด้านของซาการีฮะด้วยความเร็วถึง 99 กองกลางทำเกมกันบ้างครับผมเริ่มจากฝั่งขวากันเลยฮะเป็นด้านของเกนดูซี่ฮะด้วยความเร็วถึง 99 อีกเช่นกันแล้วก็กองกลางตัวสุดท้ายครับผมเป็นด้านของคามาวิก้าฮะคามาวิก้าของเราฮะมีความเร็วถึง 102 กันเลยทีเดียวฮะมาดูเกมรุกกันบ้างดีกว่าครับผมปีกขวากันเลยฮะผมเป็นด้านของแซชชิดบี้ฮะคนนี้เร็วที่สุดในทีมแล้วนะผมด้วยความเร็วถึง 115 กันเลยทีเดียวฮะโอ้โหนี่นักบอลหรือนักวิ่งราวครับเนี่ยส่วนปีกซ้ายของเราในวันนี้ฮะก็ไม่แพ้กันนะผมเป็นทางด้านของคิงส์ลีย์โกมองฮะด้วยความเร็วถึง 112 กันเลยทีเดียวส่วนหน้าเป้าของเราในวันนี้นะผมเป็นทางด้านของทิโมแวร์เนอร์ฮะด้วยความเร็วถึง 109 กันเลยทีเดียวนะฮะผมโอ้โหแต่ละตัวนี่แบบเร็วๆกันทั้งนั้นนะผมว่าเลิกเล่นบอลดีกว่าครับผมไปเป็นนักกีฬากรีฑาทีมชาติดีกว่านะโอ้วิ่งเร็วแบบนี้น่าจะได้แชมป์แน่นอนฮะดูทรงโอเคฮะไม่รอช้าเราไปกระชากคนในแรงกันเลยดีกว่าฮะ เปิดมาคู่แข่งก็เป็นบาร์เซโลนาเลยมาตีกีตาก้าหรือจะสู้นักวิ่งฮะโอเคฮะเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับไปฮะเรามากระชากคนให้กระจุยเลยดีกว่าฮะไปฮะลูกนี้ข้างบนมาแล้วโอ้โหวอลเกอร์เร็วเหลือเกินยังไงข้างในมีหนึ่งคนเปิดมาแวะเนอร์ก็ซัดโอ้ มาอีกจังหวะหนึ่งฮะเกดูซี่ขอยิงไกลโอ้ชนะโอ้โหเปิดมาก็ได้โดนเลยฮะเสาไปหนึ่งทีไปข้างล่างมีแฟรงค์ไลกาดข้างบนมาแล้วหรือจะวิ่งแข่งฮะเดโก้ว่าไงนี่เจอเกดูซี่ไปดิฮะโอ้โหมันจะอะไรมาสู้ฮะความเร็วคนละชั้นกลางมีแวนเนอร์แล้วเกมข้างบนมันเหลือเกินแซดนาบี้ว่าไงทำชิ่งฮะไปแล้วนาบี้เปิดมาโอ้โหล้ำหน้านิดเดียวครับจานมาแล้วเกมบุกเข้ามาที่เดโก้ยังไงตักมาเจออาฟองโซไปดีไปตรงกลางให้ซาการีให้มาแซดนาบี้ข้างบน ขาย วอลเกอร์ขอทำชิ่งหน่อยยังไงตักมาอีกแล้วโอ้โหล้ำหน้ามันน่ะเอาหน่อยเพื่อนไลกาดมา ที่แมสซี่เจอเดวี่ผลักไปหนึ่งทีโอ้โหกินขาดแล้วก็แทงไป ยังไงโกมองใช้สเต็ป5ดาวของเขาแล้วก็เปิดไป นั่นเปิดหรือเยี่ยวนั่นน่ะบวกอีกทีนึงคายวอลเกอร์ไปฮะ ตรงกลางข้างล่างมีสวยแทงโอ้โหนิดเดียวไอเดวี่เพื่อนแทงมาโคมองว่ะโคมองอีกรอบนึงแก้ตัวไหมแก้ตัวเปิดมาให้แซดนาบี้โอ้โหนิดเดียวยังไงคาวินก้าโอเค ไปคาวินก้าทำชิ่งกับแวนเนอร์ข้างล่างมีโอ้โหจานนิดเดียวโจฮาร์ดบอกเหงาเหลือเกินฮะแต่ขายไม่กระเพื่อมเลยฮะเอาแล้วแมสซี่เหรอฮะแมสซี่หรือเจอเฮนนันเดสสกัดฮะสวยข้างบนขอสับหนึ่งฮะไปแวนเนอร์แวนเนอร์วิ่งแวนเนอร์ยังไงทีโมแวนเนอร์ยิงโอ้โหกว่าจะยิงไอ้สัตว์ โอ้โหมึงง้างตีนนานจังวะ โอ้ครึ่งแรกฮะวันนี้โยฮันครับมาโอ้โหสวยว่ะเดโก้สับเจอคายวอลเกอร์เย็ดเข้แล้วก็แทงฮะไป นาบี้ยังไง เล่น5มา1ฮะรอเพื่อนข้างบนมาแล้วแหวนเนอร์วัด มึงยิงอะไรครับพี่โอ้โหกองหน้าวันนี้โอ้เมื่อกี้กูก็ลุ้นตัวโกงเลยชิบหายไปแล้วเดโก้ยัดเคล็อกโคตรสวยฮะนี่เฮนนันเดสฟอร์มดีเหลือเกินวันนี้ไปแวนเนอร์บอกขอแก้ตัวให้กับโกมองด้วยนะซากิลี่ให้มาโกมองจับบอลสวย โอเคข้างล่างมีมาแซนอาบี้เพื่อนทันนั่นแหละ
Nope.
เอ๋อ ไอสัตว์แผงหน้ากูพอๆกันเลยแต่ละตัวเนี่ยมาแล้วลูกนี้เฮนนันเดสให้มาซากิเลีย ทำชิ่งกันข้างบนมาแล้วใครวะนั่นอะเดวี่อฟอนโซโอ้โหจานปิวเลยสวนกลับมาลูกนี้แวนเนอร์มาแล้วนาบี้ยังไงนาบี้หลุดมานา บี้ยิง สักที ให้มันได้งี้โอ้ไอ้ซาดมึงดูด้วยนี่นักกีฬากีฬาฮะไม่ใช่นักบอลแล้วเนี่ยโอ้โหนึกว่าแลมโบเจอคูโบต้าไปฮะเขาบุกมาลูกนี้เจอเฮนนันเดสเปียดเข้าไปยังไง ไอชิบหายกูไม่น่าไปประมาทเลยซาดไอเฮียเอ้ยจะหมดโอ้หมดจริงโอ้ต่อเวลาจนได้นิ่งนิ่งโอ้เล่นท่าเยอะเหลือเกินท่าเยอะ มา หลอกโอ้โหเย็ดเย่ หล่อเลยใครวะนั่นน่ะเดโก้มาแล้วเดโก้ยังไงเลี้ยงอยู่นั่นแหละพี่เอากลับไปเล่นที่บ้านเลยไหมไปฮะลูกนี้เขาเล่นติกิตาก้ากันอยู่ฮะกลยุทธ์บาซ่าฮะโอ้โดนตัดบอลอย่างรวดเร็ว อ้าวสวนกลับลูกนี้ฮะข้างบนมีแซดนาบี้ว่าไงเพื่อนความเร็วมันเหนือความเร็วมันเหนือยังไงส่งมาโอ้โหนิดเดียวไปฮะลูกนี้โคมองสวนกลับแล้วโคมองมาโอ้โหความเร็วมีล้นเหลือยังไงอ่ะฮะดึงฮะแล้วให้แวนเนอร์นิ่มๆโอ้โห แวร์เนอร์โอ้มึงไม่เอาเลยจริงๆครับแวร์เนอร์ไปลูกนี้วารานเพื่อนรีบส่งบอลขึ้นไปนั่นแหละจะหมดแล้วเวลายังไงแสนนาบี้ข้างล่างมีคายวอลเกอร์เห็นเพื่อนแล้ว ยิง มันมาให้มันมาอย่างนี้ให้มันคมอย่างนี้หน่อยแวร์เนอร์มึงดูด้วยดูรุ่นน้องโอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิวะไม่ใช่อะไรยิงแป๊กไปนู่นไปนี่โอ้โหไอ้สัสหาตาข่ายแทบไม่เจอเลยแวร์เนอร์กูไปฮะกำลังใจฮะโอ้โหหมดแล้วดูทรงเนี่ยนี่ไปเราแทงฮะโคมองความเร็วมันล้นข้างล่างข้างล่างมันโล่งยังไงโอ้โหแทงอย่างนี้ก็จบสิ ไป สวนมา ฮะแมสซี่เจอฮะเคลียร์ นั่นนะฮะสวยโอ้โหกะจะจบสั้นๆสักหน่อยขอคลิปสวยๆก็ไม่ได้เอาละฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมโอ้โหแต่ละตัวนี่เร็วแต่หลังยันหน้าเลยวิ่งตามกันไม่ทันเลยอะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ทำทีมอะไรนั้นก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะฮะสำหรับนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ See you again next time.